เรียกได้ว่าตั้งแต่โสดก็ดูจะเนื้อหอมกันทั้งคู่สำหรับโอบนิธิและปรางกัญญ์ณรัณเมื่อไม่นาน โอบได้ชวนสาวปรางมาเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้อาต้องบอกเลยว่าเคมีคู่คือดีเวอร์ก็ต่างคนต่างโสดจนแฟนคลับพากันจิ้นหนักต่อมาทำเอาจิ้นหนักกว่าเดิมหลังโอบนิธิได้โพสต์ภาพคู่แสดงความยินดีสาวปรางออกซิงเกิลแรกในชีวิตล่าสุดสาวปรางได้ออกมาเผยแล้วตอนไปออกรายการแฉหลังมีคนมาจิ้นกับโอบนิธิและเชียร์ให้ทั้งคู่เป็นแฟนคลับเพราะว่าก็โสดกันทั้งคู่เลดี้ปรางได้เผยว่าโอบนิธิที่มามองดอกไม้ให้นั้นที่จริงแล้วก็รู้จักกันเพราะเคยทำงานด้วยกันเล่น เอ็ม วี ให้เขาก็มีโอกาสได้ปรึกษาคุยกันเรื่องเพลงวันนั้นเขาอยู่ที่นั่นพอดีเลยแวะมาหามาให้กำลังใจ และยังได้ยืนยันอีกว่าไม่ได้กลัวความรักเป็นคนชอบมีความรักเพียงแต่ตอนนี้มีความรู้สึกไม่อยากออกเดทนั่นเองและด้านกึ่งปรางโก้ได้บอกเช่นกันว่าไม่ได้จีบเป็นแค่เจ้านายและลูกน้องเท่านั้นตอนที่มีกระแสข่าวออกเมอาก็ไม่สามารถเปิดตัวได้ว่าเป็นศิลปินใหม่ก็เลยตอบไม่ได้เลยทำให้มีข่าวมาเรื่อยๆ